สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง และก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลย ก็สำหรับสถานการณ์นะครับของศึกเอ็กเฮดในครั้งนี้นะครับเรียกได้ว่าดุเดือดสุดๆเลย เพราะการมาของ 5 ผู้เฒ่านั้นทำให้กลุ่มโจรสลัดหมวกฟางก็โคตรจะลำบากเลยนะครับมา1ว่าแย่แล้วนะครับนี่เล่นมาซะ5ตัวเลยนะครับเรียกได้ว่างานงอกในทันทีนะครับแต่สิ่งที่สำคัญเลยก็คือนะครับกลุ่มหมวกฟางเนี่ยได้รับการช่วยเหลือนะครับจากเผ่าคนยักษ์นะครับนำโดยดอลลี่แล้วก็โบรกี้ทั้ง2คน ซึ่งแน่นอนว่า2คนนี้พวกเราก็รู้อยู่แล้วเนาะเป็นสหายเก่าของลูฟี่นะครับเป็นเพื่อนกันมานะครับตั้งแต่เกาะลิตเติ้ลการ์เด้นแล้วช่วงที่ลูฟี่นั้นเพิ่งเข้าแกนไลน์ใหม่ๆเลยนะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยที่2คนนี้มาเราก็คิดว่าก็มาช่วยนะครับในฐานะเพื่อน แต่ปรากฏว่านะครับมันมีอะไรนอกเหนือไปกว่าสิ่งนั้นนะครับเพราะว่าทั้งดอลลี่แล้วก็โบกี้ทั้ง2คนรู้สึกสงสัยในตัวของลูฟี่นะครับก็ถามแหละครับว่าทำไมกันนะครับลูฟี่นั้นถึงมีลักษณะคล้ายนะครับกับเทพในตำนานของเผ่าคนยักษ์นะครับซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับว่าการที่ลูฟี่ร่างเทพนิกานั้นมีความคล้ายคลึงนะครับกับตำนานนะครับของเผ่าคนยักษ์หรือนี่จะเป็นการบอกใบ้ไกลๆของอาจารย์โอดะหรือเปล่านะครับว่าจอยบอยนั้นก็คือเป็นเทพในตำนานนะครับของเผ่าคนยักษ์หรือว่าจอยบอยนะครับเมื่อช่วง800ปีก่อนนั้นหรือช่วง100ปีที่ว่างเปล่าก็คือนะครับเป็นคนของเผ่าคนยักษ์นั่นเองนะครับจุดนี้น่าสนใจมากๆเลยนะครับวันนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับประเด็นนี้แบบเต็มๆกันเลยนะครับและเหมือนเดิมอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณด้วยก็แน่นอนแหละครับว่าประเด็นที่ว่าจอยบอยนั้นนะครับก็คือคนเมื่อ 800-900 ปีก่อนนะครับก็คือเป็นคนในช่วง100ปีที่ว่างเปล่าเนี่ยข้อมูลตรงนี้เรารู้กันอยู่แล้วโดยจอยบอยนั้นเนี่ยน่าจะเป็นผู้ที่กินนะครับพลังผลปีศาจนิกะนี่แหละครับแล้วก็สามารถทำให้มันตื่นขึ้นได้นะครับแล้วก็สร้างความบรรลัยวายป่วงมากมายเลยนะครับให้กับพวกเผ่ามังกรฟ้าในยุคสมัยนั้นนะครับแต่นะครับในตอนนั้นจอยบอยทำภารกิจของตนเองไม่สำเร็จนะครับจึงทำให้ภายหลังก็ก่อกำเนิดนะครับเป็นรัฐบาลโลกนะครับโดยการที่พวกเผ่ามังกรฟ้าพวกเนี่ยก็เป็นตระกูลตระกูลนะครับแล้วก็มารวมกันและก่อเกิดเป็นระบบอย่างที่เราได้เห็นในปัจจุบันนี้ซึ่งเอาจริงแล้วนะครับความแหม่งๆนะครับว่าจอยบอยนั้นเนี่ยน่าจะเป็นคนยักษ์เนี่ยผมว่าหลายคนนั้นก็ได้กลิ่นแปลกๆมานะครับตั้งแต่มังงะวันพีชในตอนที่906แล้วนะครับต้องย้อนกลับไปก่อนเนาะในตอนที่906นั้นเราจะเห็นนะครับว่าโดฟามิงโกก็ได้พูดแหละครับว่าฝั่งรัฐบาลโลกนั้นเนี่ยต้องการส่งคนมาปิดปากเขานะครับเป็นเพราะว่านะครับโดฟามิงโกนั้นรู้ความลับนะครับเกี่ยวกับสมบัติในแมรีจัวและภาพก็ถูกตัดไปนะครับเป็นท่านอิมปรากฏตัวขึ้นในตอนนั้นนะครับและท่านอิมเนี่ยก็คือถือใบประกาศจับของลูฟี่เอาไว้และพร้อมไปเจอนะครับกับหมวกยักษ์นะครับก็คือเป็นหมวกฟางใบยักษ์เลยนะครับก็คล้ายคลึงนะครับกับหมวกที่ลูฟี่มีอยู่ในปัจจุบันนี้ซึ่งในตอนนั้นต้องย้อนกลับไปก่อนนะว่าเรายังไม่รู้ว่าลูฟี่นั้นคือเทพนิกะนะครับต้องบอกกันว่าตอนนั้นยังไม่รู้นะครับพอภายหลังมันมาเฉลยว่าลูฟี่นั้นก็คือเทพนิกะเราก็คิดว่าหรือว่าจอยบอยเนี่ยก็เหมือนเป็นคนปกติเหมือนลูฟี่หรือเปล่านะครับพอใช้พลังผลนิกะตื่นได้แล้วจึงเกิดเป็นร่างเกียร์5แล้วก็ขยายตัวใหญ่ยักษ์นะครับแล้วก็ใช้หมวกฟางใบยักษ์แทนนะครับแต่แน่นอนแหละครับว่ามันก็มีอีกแง่มุมนึงแหละครับว่าหรือว่าจอยบอยนั้นเป็นคนยักษ์นะครับมันก็ยังเป็น2แง่อยู่นะครับที่ยังไม่ได้รับการ confirm แต่นะครับการที่ดอลลี่กับโบกี้ปรากฏตัวขึ้นแล้วก็บอกว่าลูฟี่นั้นเนี่ยทำไมเหมือนเทพในตำนานของพวกเขานะครับก็คือเทพตำนานนะครับของพวกคนยักษ์นี่แหละผมว่าอันนี้ก็อาจจะเป็นการ confirm ไปไกลไปนิดนึงแล้วแหละครับว่าจอยบอยนั้นอาจจะเป็นอดีตคนยักษ์นะครับที่นะครับแบบว่าก็คือแข็งแกร่งนะครับจนกลายเป็นตำนานของเหล่าคนยักษ์นั่นแหละแต่ในท้ายที่สุดแล้วนะครับก็ทำผิดพลาดไปนะครับไม่สามารถทำสำเร็จได้นะครับอย่างที่ทุกคนนั้นได้รู้ จึงทำให้นะครับก็เลยไม่รู้สึกแปลกใจอะไรเลยนะครับว่าทำไมการดอลลี่กับโบกี้ทั้งสองคนนี้นะครับถึงรอไม่ได้นะครับให้ลูฟี่ไปหาเขาที่เอลบาฟพวกเขานั้นนะครับต้องมาช่วยเหลือลูฟี่ที่เอ็กเฮดแทนนะครับก็คืออยากเจอใจแทบขาดแล้ว เป็นเพราะเขานั้นได้เห็นใบประกาศจับของลูฟี่นะครับและเห็นว่าเฮ้ยนี่มันแบบว่าเทพในตำนานของตนเองนี่ว่าคงอยากจะรู้คำตอบตรงนี้นะครับก็เลยมารับตัวลูฟี่ให้รู้แล้วรู้รอดนะครับอีกทั้งได้ข่าวมานะครับว่าในตอนนี้เอ็กเฮดนั้นนะครับกำลังจะถูก Battle Call นะครับโดยฝั่งรัฐบาลโลกนะครับไม่แปลกเลยที่ลอรี่กับโบกี้ที่เป็นสหายเก่านั้นจะมาช่วยเหลือลูฟี่นะครับเพื่อพาหนีไป และแน่นอนว่านะครับทำให้ในตอนนี้เนี่ยผมว่าถ้าลูฟี่ไปที่เอลบาฟนั้นลูฟี่นั้นจะเป็นส่วนสำคัญของเอลบาฟมากๆเลย ในฐานะ feel แบบว่าเทพหรือว่าตำนานเลยนะของฝั่งคนยักษ์นะครับคิดดูแล้วกันว่านะครับลูฟี่นั้นไปเป็นเทพในตรงนั้นเนี่ยพี่แกนั้นนะครับจะโหดมากแค่ไหนนะครับคืออย่างน้อยๆถ้าลูฟี่ไปเอลบาฟผลนี้นะครับได้ไปฝึกฝนอย่างแน่นอนนะครับฝึกบางสิ่งบางอย่างนี่แหละที่เขานั้นจะต้องฝึกให้ได้นะครับเพราะอย่าลืมว่าถ้าจอยบอยนั้นเคยเป็นคนยักษ์มาก่อน เท่ากับว่านะครับมันต้องมีพลังบางสิ่งบางอย่าง หรือบางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวกับจอยบอยที่ลูฟี่นั้นยังไม่ได้มีนะครับหรืออาจจะยังไม่ได้ฝึกฝนหรือนะครับอาจจะไม่ได้รับความรู้บางสิ่งบางอย่างนะครับที่มีความเกี่ยวข้องกับเผ่าคนยักษ์ถ้าลูฟี่ไปที่เอลบาฟแล้วนะครับมันจะเป็นการไขปริศนาหลายสิ่งหลายอย่างแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับเกี่ยวกับพลังผลปีศาจของลูฟี่เทพนิกานะครับว่ามันมีความสำคัญอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับทำไมกันฝั่งรัฐบาลโลกนั้นถึงหวาดกลัวซะเหลือเกินนะครับหรือแม้กระทั่งจอยบอยกับสิ่งที่จอยบอยนั้นทำผิดพลาดไปคืออะไรนะครับกับสิ่งที่จอยบอยนั้นต้องขอโทษนะครับก็คือมนุษย์เงือกเจ้าหญิงมนุษย์เงือกในยุคสมัยนั้น อะไรกันคือความผิดพลาดในตอนนั้นนะครับได้ทำให้เป็นเรื่องบานปลายจนถึงทุกวันนี้ที่เราได้เห็นทั้งหมดเลยนะครับที่ว่าฝั่งรัฐบาลโลกนั้นพยายามจะปกปิดทุกสิ่งทุกอย่าง หรือแม้กระทั่งนะครับเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของโลกวันพีชที่แท้จริงนะครับว่าช่วง100 ปีที่ว่างเปล่านั้นมันคืออะไรกันแน่ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับล้วนแล้วแต่เป็นจุดที่เชื่อมโยงกับเอลบาฟค่อนข้างมากเลยจากสถานการณ์ในตอนนี้ และสิ่งที่เราได้เห็นอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับก็คือท่าการร่วมกันโจมตีนะครับของดอลลี่กับโบกี้ก็คือท่าโล่พระอาทิตย์นะครับซึ่งจุดนี้ผมรู้สึกสนใจด้วยนะว่าท่านี้เนี่ยมันเป็นท่า basic พื้นฐานหรือเปล่าของเหล่าเผ่าคนยักษ์เท่ากับว่านะครับพวกเหล่าเผ่าคนยักษ์พวกนี้เนี่ยอาจจะมีท่าอีกมากมายเลยนะครับที่เป็นท่าที่มีความเกี่ยวข้องกับเทพพระอาทิตย์นะครับคือเอาง่ายๆแหละจอยบอยอาจจะเคยเป็นผู้นำเป็นเทพในอดีตใช่ไหมแล้วเหล่าคนยักษ์คนอื่นนั้นก็เหมือนเป็นคนคอยปกป้องจอยบอยอะไรแบบเนี้ยมันก็จะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็น Easter egg เชื่อมโยงกันไปเยอะเลยนะครับเกี่ยวกับเทพพระอาทิตย์นะครับหรือแม้กระทั่งนะครับถ้าในปัจจุบันนี้ลูฟี่นั้นถือว่าเป็นเทพนะครับของฝั่งพวกคนยักษ์อะไรพวกเนี้ยด้วยความที่เป็น symbolic ในตอนนี้ มันอาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้นะครับกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนั้น ก็จะได้พันธมิตรนะครับเป็นกลุ่มคนยักษ์ในการช่วยในการต่อสู้มาโดยปริยายเลยด้วยซ้ำนะครับ feel แบบว่าเทพอะเทพที่ตนเองนั้นเคารพนับถือมาหลายร้อยปีนั้นปรากฏตัวขึ้นนะครับไม่แปลกนะครับที่เผ่าคนยักษ์นั้นจะค่อนข้างเอ็นดูแล้วก็ชื่นชอบในตัวของลูฟี่นะครับและให้ลูฟี่นั้นเหมือนกับเป็นเหล่าผู้นำของตัวเองในอนาคต ซึ่งเป็นจุดนั้นจริงๆนะครับผมว่าก็เป็นจุดที่ peak เลยนะและมันดูง่ายเลยด้วยซ้ำนะครับที่กลุ่มหมวกฟางนั้นจะทำแต่ละสิ่งแต่ละอย่างในอนาคตนะครับและทุกคนคิดเห็นกันบ้าง คิดว่านะครับเทพพระอาทิตย์นั้นมีความเกี่ยวข้องนะครับกับจอยบอยมากน้อยมากแค่ไหนนะครับเทพนิกาอะไรอย่างนี้และลูฟี่นั้นจะเป็น new จอยบอยคนใหม่ได้อย่างสมบูรณ์แบบหรือเปล่านะครับก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยเพราะเรียกได้ว่าในตอนนี้นะครับปริศนาหลายอย่างนั้นเริ่มจะคลายปมมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับและล้วนแล้วแต่เป็นส่วนสำคัญของเรื่องทั้งนั้น และเชื่อว่าแฟนคลับวันพีชหลายคนนั้นนะครับก็เฝ้ารอสิ่งนี้มาอย่างยาวนานด้วยเช่นกันนะครับกับการเปิดเผยเนี่ยแหละไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของเผ่าคนยักษ์เทพนิกะเกียร์5หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่งในตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็เริ่มจะคลี่คลายในทุกๆตอนแล้วนะครับและอาจจะเป็นตอนหน้าเลยด้วยซ้ำนะครับที่เรานั้นจะได้เห็นบางสิ่งบางอย่างที่เป็นการปรากฏขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นคำพูดนะครับของเรา5ผู้เฒ่านะครับหรือนะครับคำพูดของเรานะครับคนยักษ์นี่แหละที่จะเป็นการบอกนะครับเส้นทางต่อไปของลูฟี่หรือบางสิ่งบางอย่างที่เป็นความลับของโลกใบนี้นะครับก็เฝ้ารอละกันในการเปิดเผยในอนาคตอันใกล้นี้นะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณมันจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยละกันนะครับถ้าอยากรับชมอะไรเกี่ยวกับมังงะวันพีซคอมเมนต์มาได้เลยนะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะงดไป3อาทิตย์ใช่ไหมซึ่ง3อาทิตย์นี้เนี่ยก็คงจะทำคลิปจัดอันดับนะครับประวัติตัวละครหรือต่างๆมากมายนะครับหรืออาจจะอ่านหา fan-made นะครับที่เป็นเกี่ยวกับวันพีซให้ทุกคนได้รับชมนะครับจะได้สนุกหลากหลายกันนะครับจะได้ไม่เบื่อสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ